สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือช่วงเวลาของครูที่ปรึกษาผมแจ็คไรเดอร์มาแล้วครับและแน่นอนผมมาพร้อมกับคุณแม่ขอปรึกษาครับวันนี้ผมมีคุณแม่นะครับที่ มีปัญหาคล้ายๆกับอีกหลายๆคนครับที่ไม่ค่อยจะมีเวลาอยู่กับลูกนะฮะแล้วก็บางทีเนี่ยไม่ได้กลับบ้านเลยด้วยซ้ำช่วงเวลาที่ทำงานหนักมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าลูกเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องของสมาธิสั้นการติดโทรศัพท์และการควบคุมอารมณ์ของตัวเองไม่ได้นะครับคุณแม่หนักใจมากๆอยากจะมาขอคำตอบและหาทางออกไปด้วยกันครับต้องต้อนรับนะฮะคุณแม่เบครับคุณธิติรัตน์รุ่งโรจน์สวัสดีครับแม่เบ
สวัสดีค่ะ
เหมือนที่ผมบอกไปเลยนะความห่วงของเราก็คือลูกคนนี้แหละนะครับแต่ว่าวันนี้จะได้คุยกับคุณครูที่ปรึกษาของเรานะครับต้อนรับนะฮะครูนาอังคณามาศรังสรรค์ครับสวัสดีครับคุณนา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะฮะคุณแม่เบมีเวลา 20 นาทีในการคุยกับคุณนานะครับสบายๆอยากรู้อะไรถามได้หมดเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญ 20 นาทีนี้ถ้าหมดแล้วหมดเลยนะฮะเพราะฉะนั้นใช้ให้ดีนะครับพร้อมไหมฮะ
ค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วปรึกษาครูนากันครับ
คือลูกอายุ5ขวบค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเข้าโรงเรียนแล้ว แล้วก็ นิสัยปกติก็ร่าเริงปกติอะค่ะ แต่ว่าจะมีความไม่อยู่นิ่งเลย เป็นประจำอะค่ะ เขาจะไม่สามารถที่จะอยู่นิ่งๆได้
คือแม่เบเนี่ยคิดว่าลูกน่าจะมีเรื่องของสมาธิสั้น
ใช่ค่ะ
เคยไปหาคุณหมอยังฮะ
ยังไม่เคยไปหาคุณหมอแต่เคยปรึกษาคุณหมอแบบเวลาเดินผ่านโรงพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ
วิเคราะห์ว่าลูกเป็นสมาธิสั้นเพราะ
เพราะว่าเขาจะอยู่นิ่งไม่ได้เลยแม้5นาทีก็ไม่ได้10นาทีก็ไม่ได้ เรื่องของการเรียนอะเวลาสอบมาหรือเรียนอย่างเงี้ยได้เกรดดีมากค่ะแต่ว่าคุณครูเขาก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขาอะไม่สามารถที่จะอยู่เฉยๆได้เลยเวลามีกิจกรรมที่โรงเรียนเนี่ยเพื่อนๆจะได้แบบขึ้นเวทีร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ตัวเขาเองจะโดนแบบไม่ได้ขึ้นเพราะว่าเขาไม่สามารถที่จะ
ซ้อมได้อะไรได้เพราะเล่นตลอด
ใช่ ใช่เล่นตลอดแต่เข้าใจฟังแต่ว่าไม่หันหน้ามามองครูไม่อะไรเลยแต่พูดรู้เรื่องฟังหรืออะไรเงี้ยเรียนได้เข้าใจ
ครับนะฮะอันนี้ก็เลยวิเคราะห์จากที่ปรึกษาคุณหมอแบบผ่านๆเนาะยังไม่ได้พาลูกไปคุยขนาดนั้น
ค่ะ ใช่ค่ะ
คิดว่าเป็นสมาธิสั้นนี่คุณแม่เป็นห่วงเรื่องอะไรครับเรื่องแรกเลย
ใช่ เรื่องความไม่อยู่นิ่งของเขาแหละเวลาที่ พอหมดวันไปอะเขาดูเหนื่อยมากแล้วเขาก็ไม่ค่อยจะพักผ่อน
อืม
ไม่หยุดอยู่เฉยๆเลยอะค่ะ
อืมอืมอืม
ไม่เขียนหนังสือหรืออะไรที่จะทำให้เขามีสมาธิเขาจะเลือกที่จะไม่เอาเลยเลือกทำที่จะวิ่งเล่นมากกว่าหรือเล่นอะไรที่มันแบบผ่านไปไวๆมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
5 ขวบแล้วครับนะฮะมีปัญหาเรื่องติดหน้าจอเหมือนกันไหมฮะมือถือติด
ก่อนหน้านี้ใช่ค่ะติดหนักมากจนถึงขนาดแบบว่าถ้าไม่ให้โทรศัพท์นี่โกรธเลยแต่หลังๆมาก็ดีขึ้นแต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่สามารถอยู่เฉยๆได้เปิดทีวีปุ๊บขึ้นเดี๋ยวปีนเดี๋ยววิ่งเดี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ภาพรวมเป็นประมาณนี้ครับคุณนาครับเป็นห่วงเรื่องของ
ค่ะ
สมาธิสั้นและความซนที่ถือว่าหนักมากๆครับในสายตาคุณแม่ครับ5 ขวบครูนาให้คำปรึกษาหน่อยครับ
รบกวนถามนิดนึงค่ะแม่เบเคยอ่านนิทานให้ลูกฟังไหมคะ
มีอ่านก่อนนอนค่ะแล้วก็ช่วงเย็นๆแบบก่อนที่จะเข้าไปนอนมีอ่านค่ะมีซื้อหนังสือมาอ่านเยอะมากให้เขาเลือกเอง
ค่ะ แล้วเวลาที่อ่านให้เขาฟังปฏิกิริยาลูกเป็นอย่างไรบ้างคะ
เขาจะดูแล้วเขาก็จะเล่าในแบบที่เขาดูในนิทานนะคะแล้วเขาก็จะเล่าก่อน แล้วจะไม่ค่อยฟังเราไม่เคยไม่ค่อยจะฟังเลยดีกว่า
ค่ะหลายคนรู้สึกว่า เวลาที่เด็กเนี่ยอยู่ไม่นิ่ง เราก็มักจะไปตัดสินว่าเขาสมาธิสั้นแต่เด็กบางคนเนี่ย ถ้าสังเกตจากที่แม่เบเล่าเนอะ ว่าท้ายที่สุดเขาสอบหรือทำอะไรเขาก็ได้คะแนนที่ดีก็แสดงว่าลูกเป็นคนที่ชอบใช้ร่างกายแล้วเด็กบางคนเนี่ยเวลาที่เขาจะเรียนรู้อะไรเนี่ยเขาอยู่ไม่นิ่งเขาใช้ร่างกายของเขาขยับแต่หูของเขาฟัง
อืม
แล้วเขาก็ มีทักษะในการจินตนาการหรือคิดในขณะที่เคลื่อนไหวร่างกายค่ะ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยไม่ได้คิดว่าเป็นสมาธิสั้นนะคะแล้ว ถ้า เราอ่านนิทานให้เขาฟังแล้วเขาสามารถจดจ่ออยู่กับนิทานได้แล้ว เขาพร้อมที่จะเล่าให้เราฟังด้วยในแบบฉบับของเขา
ครับ
เขาก็อาจจะเป็นคนที่มีจินตนาการสูงชอบเคลื่อนไหวร่างกายชอบแสดงออกแต่แสดงออกของเขามันเป็นในวิถีของเขาซึ่ง เด็กเหล่านี้ก็จะไม่ใช่คนที่จะมาสงบนิ่งตั้งใจเป็นภาพพับไว้ ก็ไม่ใช่นะคะให้แม่เบลองใช้วิธีการอ่านหนังสือนิทานให้เขาฟังเยอะๆค่ะอ่านให้เยอะมากๆเลยนะคะ
อืมการอ่านหนังสือให้เขา
ก็จะช่วยแก้ทั้งเรื่องของสมาธิสั้นรวมถึงสัมพันธภาพด้วยค่ะ
อืมแต่เห็นอย่างเงี้ยฮะคุณนาเป็นไปได้ไหมว่าน้องนี่เป็นพวกแบบพลังเยอะฮะคุณนาครับ
ใช่ค่ะ
ต้อง ต้องเอามันทิ้งตลอดเวลา
ใช่ค่ะ
เออ
แล้วเด็กเด็กเหล่านี้คนก็จะแบบรู้สึกว่าเขาอะไม่ฟังแต่เชื่อไหมคะว่า มีเด็กที่วิ่งไปวิ่งมาแต่ตอบอะไรได้หมดเนี่ยเยอะมากเลยค่ะ
อืม
แต่พอบางครั้งเนี่ย เราไปปรึกษาแพทย์แล้วแพทย์วินิจฉัยว่าเขาสมาธิสั้น แล้วบางแพทย์บางท่านนะคะ ก็ให้เขากินยาแล้วก็ทำให้เขาเสื่องซึมทีเนี้ยสมองของเขาก็จะยิ่งช้าแล้วก็กลายเป็นเด็กมีปัญหามากขึ้น ตรงนี้ต้องระมัดระวังมากเลยค่ะ
ในบางกรณีนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณนาเล่ามาครับแม่เบเห็นภาพลูกในอีกมุมหนึ่งไหมฮะ
เริ่มเห็นแล้วค่ะ
ว่าเขาเป็นคนต้องขยับร่างกายตลอดเวลาแต่ในขณะที่ขยับก็เรียนรู้สิ่งต่างๆไปด้วยรวมถึงรับในสิ่งที่คุณแม่พยายามจะเล่าแต่เขาแค่ไม่ได้นั่งฟังคุณแม่อย่างนี้
ถูก
ถูกไหม
ถูกค่ะ
แต่พอผ่านไปถึงแล้วคุยกันรู้เรื่องว่าอ๋อเมื่อกี้แม่พูดเรื่องนี้รู้เรื่อง
ค่ะ
อ่ะเห็นไหมเห็นมุมหนึ่งของลูกนะ
อืม
สบายใจขึ้นไหมครับ
สบายใจขึ้นมากเลยค่ะ <chuckles>
<laughs> สบายใจขึ้นมากผมได้ยินแม่เบพูดอย่างนี้คุณดาได้ยินแบบนี้ก็สบายใจเช่นเดียวกันนะฮะแม่เบครับเดี๋ยวเราไปต่อคำถามต่อไปดีกว่านะครับใช้เวลากำลังดีเลยครับตอนนี้อีก14นาทีของคุณแม่ครับคำถามต่อไป
ใช่ค่ะ
ปรึกษาคุณนาต่อครับ
มีเรื่องที่เวลาเขามีปัญหาที่โรงเรียนหรืออาจจะไม่ใช่ปัญหาแต่ว่าเวลามีเรื่องอะไรที่โรงเรียนเขาจะไม่ค่อยเล่าไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะเปิดใจอะไรกับเราสักเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะหรือ เวลาที่เขามีอะไรอยากจะเล่าเขาส่วนมากเขาจะไปเล่าให้บรรดาเพื่อนๆหรือครูหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาอยากจะเล่าเขาอยากจะพูดในส่วนของเขาแต่ว่าพอถึงตอนเราอ่ะ พอเราถามปุ๊บเขาจะพูดเลยว่าไม่มีอะไร ไม่มีถามว่าที่โรงเรียนมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรอยากจะเล่าให้ฟังไหมไม่มีแต่เวลาที่เขาอยู่กับคุณครูหรืออะไรเงี้ยเขาจะพยายามแย่งคุยแย่งพูดอะไรเงี้ยซึ่งเราก็คิดว่าเราดุไปหรือเปล่าแต่เวลาที่เราอยู่กับเขาเราก็ไม่ดุเลยไม่ดุเลยแล้วก็เราก็พยายามพูดคุยกับเขาดีๆให้เขาไม่กลัวเพราะว่าเราอยู่กันแค่สองคนก็เลยแบบพยายามที่จะไม่ดุไม่คุยไม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวว่าเขาจะกลัวเรา แต่กลายเป็นไม่เล่าอะไรเลยมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แม่เบมีเรื่องที่เป็นห่วงไหมครับเช่นเรื่องอะไรที่เขาไปเจอมาแล้วเขาไม่มาเล่าแต่เราไปรู้ที่หลังแล้วเรารู้สึกเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ใช่คือบางครั้งที่เขาไม่สบายมากๆเลยถึงขนาดแบบอ้วก หรือมีอุบัติเหตุที่โรงเรียนนิดๆหน่อยๆแล้วกลับบ้านมาคือเจอแบบตัวช้ำนิดนึงหรืออ้วกที่โรงเรียนเงี้ยคือเราจะไม่รู้เลยว่าเขาไม่สบายหรือเป็นไข้หรืออะไรเงี้ยมารู้อีกทีนึงก็คือครูประจำชั้นเล่าให้ฟังแหละว่าวันนี้เขาไม่สบายหนักมากเลยนะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคนตัวร้อนอยู่แล้วแล้วเราไปวัดไข้แล้วมันก็ดูเป็นปกติของเขา
เป็นปกติของเขาคือร้อนเป็นปกติ <laughs>
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วข้างในเขาก็คือแบบไม่สบายหนักมากอยู่แล้วแต่เขาก็ไม่เล่านะคะกลับบ้านมาเหมือนสภาพปกติเลย
โอ้โอ้
ผ่านไปเป็นวันแล้วถึงจะมารู้ทีหลังหรือแบบเวลามีเรื่องที่โรงเรียนก็คือต้องรอให้ครูเล่าให้ฟังแต่ตัวเขาเองจะไม่เล่าเองเลยเด็ดขาดไม่มีหลุดออกมา
ค่ะ พอแม่เบรู้ว่าวันนี้เขาตกบันไดหรือว่าอาเจียนที่โรงเรียน
ครับ
แล้ว พอรู้แล้วเนี่ยแม่เบคุยกับเขาแบบไหนลองยกตัวอย่างบทสนทนาสิคะ
อืม
คือปกติแล้วอะเวลาที่หนูรู้เรื่องมาหนูก็จะถามเขาว่ามีอะไรอยากจะเล่าให้แม่ฟังไหม ที่โรงเรียนเป็นอะไรหรือเปล่าแล้วเขาก็จะบอกว่าไม่มีอะไรหนูก็เลยบอกว่า คุณครูเล่าให้แม่ฟังว่าวันนี้ลูกอ้วกเหรอคะหนูคุยอย่างนี้กับลูกแต่ว่าคือแบบลูกก็บอกว่าใช่ครับอ้วกแล้วเขาก็ไม่
ไม่เล่าต่อ
ปฏิกิริยาคือเขาใช่ไม่เล่าต่อคือเขาก็จะตอบแค่คำถามที่เราถามเขาว่าเออเรารู้แค่นี้เราก็ถามแค่นี้แต่เขาจะไม่พูดอะไรต่อแล้วเขาจะเงียบ
ใช่ครับ
แล้วก็เล่นอย่างอื่นไปเลยเปลี่ยนเรื่องไปเลย
ค่ะก็จริงๆแล้วเนี่ยเด็กที่ไม่เล่าให้คุณพ่อคุณแม่ฟังอ่ะเราไปคิดว่าเราพยายามที่จะไม่ดุและไม่ทำให้เขากลัวแล้วคิดว่าความกลัวเนี่ยทำให้เด็กไม่เล่าบางทีมันก็ไม่ใช่นะคะแต่มันอาจจะออกมาในรูปแบบที่แบบ เด็กไม่รู้สึกว่าเราฟังเขาอย่างลึกซึ้งแม่เบอาจจะต้องฝึกที่จะฟังอย่างลึกซึ้งหรือฝึกที่จะลองคุยแบบเชิงปฏิสัมพันธ์เช่น ถ้าเมื่อก่อนเนี้ยตอนที่ นาเนี่ยมีลูกเล็กๆพอเวลาเราถาม อันนึงเนี่ยอย่าใช้การซักจากโรงเรียนว่าวันนี้มีอะไรไหนเล่าให้แม่ฟังซิ หรือวันนี้เป็นไงบ้างลูกมีความสุขไหม มีอะไรสนุกบ้างลองเปิดประเด็นคุยที่แบบว่าไม่ได้เป็นการซักฟอกอะค่ะ แล้วก็พอเขาเล่าเนี่ยเราลองแบบฝึกที่จะฟังอย่างลึกซึ้งหรือถ้าเรารู้ว่ามีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแต่เขาไม่ได้เล่าให้เราฟัง ลองคุยกับเขาว่า วันนี้มีอะไรที่ลูกไม่สบายใจไหม ถ้าเขาบอกว่าไม่มีเราบอกหรอ
อืม
อ๋อลูกยังไม่พร้อมเล่าให้แม่ฟังใช่ไหมถ้าเมื่อไหร่พร้อมบอกแม่นะแม่อยากฟัง ถ้าเป็นแบบนี้มันจะทำให้เขาเริ่มรู้สึกว่าแม่อยากฟังจริงหรือเปล่า ถ้าอยากฟังจริงพอเขาเริ่มเล่าเนี่ยเราก็ต้องฟังเขาอย่างจริงๆเวลาฟังจริงๆเนี่ยมันต้องไม่ใช่การแทรกหรือว่าการที่จะพยายามสอนเขาว่า ลูกก็อย่าทำอย่างนี้เสร็จลูกต้องไปบอกครูนะลูกต้องอย่างนั้นลูกต้องอย่างนี้พอเวลาเป็นแบบนี้เนี่ยบางทีลูกจะรู้สึกเหมือน วิธีการคิดของเขากับเราไม่เหมือนกันแล้วเราก็มีวิธีการสั่งสอนที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำแบบนั้นไม่เป็นและเขาก็เลยตัดสินใจไม่เล่าดีกว่าเพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะเหมือนมีประเด็นบางอย่างเกิดขึ้นที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันยาก
อืม
ค่ะ
หรือทำให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่คนเก่งที่จัดการอะไรได้เพราะว่าคิดไปในอีกทางหนึ่งกับแม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อา
แล้วบางทีแม่แทรกอย่างเงี้ยเขาก็จะรู้สึกว่าเล่าแล้วก็ไม่ฟัง ต้องฟังเขาเยอะๆมากแล้วก็ต้องฝึกสะท้อนเรื่องที่เขาเล่าเช่นอ๋อวันนี้เป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมลูกแล้วลูกรู้สึกแบบนี้แบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยฝึกที่จะสะท้อนเหตุการณ์สิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังแล้วเราก็เล่ากลับไปแบบภาพที่เราเห็น คือเวลาเด็กปฏิสัมพันธ์กับพ่อแม่บางทีมันเป็นพลังงานบางอย่าง การฟังอย่างลึกซึ้งเนี่ยมันแปลกตรงที่บางทีมันเข้าไปถึงใจเขาแล้วมันมีบางอย่างที่เชื่อมพลังงานกันอยู่ แล้วเขารับรู้ได้ใจถึงใจอะว่าอ๋อเราอยู่กับเขาเราฟังเขาจริงๆ ระหว่างวันเนี่ยแม่เบก็อาจจะลองคิดถึงลูกบ่อยๆอะค่ะ คำว่าคิดถึงเนี่ยหมายถึงว่าเราคิดถึงเรานึกถึงเขาแล้วมันไปถึงเขาจริงๆอันนี้เขาเรียกว่าคิดถึง คือเหมือนเราส่งพลังบางอย่างถึงเขาส่งความรักถึงเขา ที่เขาเรียกว่าคิดถึงพอคิดแล้วมันไปถึงเขารู้สึกเหมือนเราอยู่ข้างๆเขาความสัมพันธ์มันก็ถูกถักทอผ่านการที่เราคิดถึงเขานี่แหละค่ะ
เป็นไงครับคุณแม่ครับ เคยคิดถึงเขาไหมในระหว่างวัน
เคยคิดถึงแต่ว่าคืออาจจะต้องกลับไปลองคุยกับลูกใหม่ลองคุยลองตั้งใจฟังสิ่งที่เขาพูดมากขึ้น
ประเด็นสำคัญเลยที่คุณนาพูดเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าคุณแม่เบเริ่มเห็นแล้วเข้าใจแล้วคือประเด็นคือ คุณแม่อาจจะไม่ได้คุยเยอะขึ้นแต่คุณแม่ต้องไปฟัง
เยอะขึ้นใช่ค่ะ
นะฮะถ้าตีโจทย์ตรงนี้แตกผมว่าน่าจะเห็นพฤติกรรมการเปลี่ยนแปลงของเขา เพราะว่าคุณแม่ จริงๆหนักใจมาตั้งแต่เรื่องแรกเลยเนาะ
ใช
อ่าน่นิทานก็ดูเขาอยากจะพูดของเขาอ่ะเขาอยากจะเล่าเขาอยากจะเอาทำไมไม่ไปฟังแม่แม่กำลังจะอ่านให้เราก็จะรู้สึกแบบนั้น
ใช่ ใช่ อืม อืม
นะฮะในเรื่องที่เป็นปัญหาหรือเรื่องของโรงเรียนเนี่ยบางทีผมว่าเราไม่ต้องคุยกันในแค่ของปัญหาอย่างเดียวถูกต้องไหมคุณนาครับ
ค่ะ
มีเรื่อง
เมื่อกี้แจ็คพูดประเด็นนี้ดีมากเลยนะคะอย่างเช่นพอเราเปิดนิทานขึ้นมาแล้วลูกอยากจะเล่าเนี่ยเป็นโอกาสทองเลยที่แบบ หันไปฟังลูกว่าอันไหนลูกลองเล่าซิแม่อยากฟัง แล้วพอเวลาเราตั้งใจฟังสิ่งที่เขาเล่าสิ่งที่เขาจินตนาการเขาจะรู้สึกว่าสิ่งที่เขากำลังพูดเนี่ยมีความหมายแล้วต่อไปเวลาที่มีเหตุอะไรเกิดขึ้นเขาก็จะอยากเล่าให้เราฟังมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ดีมากๆเลยค่ะ
ครับ แต่คุณนาครับผมอีกนิดเดียวฮะคือบางทีผมเข้าใจคุณพ่อคุณแม่นะฮะคือเป็นห่วงอะโดยเฉพาะการคุยในเรื่องที่เป็นปัญหาเช่นเขาเจ็บมาที่โรงเรียนเขาไม่สบายที่โรงเรียนเราก็พยายามจะคิดช่วยเขาอะแล้วเขาพยายามจะบอกเขาหรือพยายามจะสอนเขาอะแล้วบางทีมันห้ามใจไม่ได้นะบางทีไม่อยากอ่ะถ้าฟังแบบนี้แล้วอ่ะงั้นพยายามไม่สอนเขาดีกว่าฟังเขาเยอะแต่บางทีมันห้ามใจไม่ไหวด้วยความเป็นห่วง เป็นพ่อเป็นแม่ต้องพยายามเตือนใจว่ายังไงฮะแบบ
ด้วยความห่วงด้วยความรัก เราคิดว่าการสื่อสารที่ดีในครอบครัวคือการที่เราต้องพูดกับลูกเยอะๆซึ่งไม่ใช่เลยค่ะมันคือการฟังอย่างลึกซึ้งแล้วอันนี้มีความหมายมากๆเวลาที่ลูกเป็นอะไรเนี่ยแล้วเราเข้าไปถึงความรู้สึกเขาได้สะท้อนอารมณ์และความรู้สึกเขาได้เนี่ย มันก็จะฝึกให้เขาเนี่ยเข้าใจความรู้สึกของเขาเองแล้วเขาก็จะพัฒนาเรื่องการเข้าใจความรู้สึกของเขาได้ดีนะคะ เพราะนั้นแม่พ่อเนี่ยก็ต้องอดใจที่จะ deep listening ฟังอย่างลึกซึ้งให้เป็นค่ะ หยุดสอนเพื่อที่จะฟังเขามากขึ้น ค่ะ และเขาก็จะเรียนรู้ชีวิตของเขาได้พัฒนามากขึ้นเยอะมากเลยค่ะ
นี่
ตรงนี้สำคัญมากๆเลยค่ะ
โดยเฉพาะเคสของน้องนะผมว่าพลังเยอะนะเขาต้องการปล่อยอะฮะคุณอาฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ที่โรงเรียนเขาเลยพยายามที่จะเรียกร้องครูให้ฟังเขาเพื่อนให้ฟังเขา เพราะนั้นพอกลับมาที่บ้านแม่มีหน้าที่ตั้งสติเลยวันนี้ฉันจะฟัง ลูกอยากพูดอะไรมาพูดมาเลย แม่จะฟัง แล้วจะดีมากเลยค่ะ ความสัมพันธ์ก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากเลยนะคะ ลองดูค่ะแม่เบ
เป็นไงฮะแม่เบ
โอเคค่ะ กลับไปลองใหม่
<laughs> ได้ฮะเอ้ามีเวลาอีก4 นาทีกว่าๆครับแม่เบครับยังมีเรื่องที่เป็นห่วงอยู่ปรึกษาคุณอาครับ
เรื่องกินเลยค่ะตอนนี้คือเขาเป็นเด็กที่เลือกกินแล้วก็กินยากมากมาตั้งแต่เด็กแล้วแบบคือพอเริ่มกินอาหารที่มันเป็นชิ้นๆได้เนี่ย
ครับ
เขาจะไม่สามารถที่จะกินอะไรที่มันเป็น texture แปลกประหลาดจากข้าวถ้ากินข้าวก็ต้องเป็นทรงเนื้อเดียวกัน อะไรอย่างเงี้ยทุกวันนี้ก็คือถ้าเป็นไก่ก็ต้องบดไข่ก็ต้องบดไข่ทอดไข่เจียวนี่คือบด ไข่ต้มเนี่ยกินเป็นชิ้นๆนี่คือต้องหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ยค่ะผักนี่ถ้าเห็นอยู่คือไม่เอาเลยต่อให้เป็นชิ้นเล็กแค่ไหนก็ไม่เอา
ไม่กินผักและของต้องตัดเป็นชิ้นเล็ก เช่นบางทีเราอยากจะให้ลองกินไก่ทอดเป็นชิ้นใหญ่ๆไปแทะเองบ้างก็
ใช่ค่ะ ไม่มีทางเลยค่ะไม่มีทางที่จะแบบเป็น
ไม่เอาโอ้แบบนี้ฮะคุณอาครับให้คำปรึกษาแม่เบหน่อยครับ
ค่ะ อันเนี้ยชัดมากเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเวลาที่เขาไม่ชอบกินอาหารแบบนี้ แล้ว แม่เบไม่ได้อยู่กับความรู้สึกของเขา แล้วพยายามที่จะบดอาหารให้ แล้วบางทีเราเผลอพูดเยอะว่า กินนะลูก อันนี้มีประโยชน์กินเยอะๆกินเยอะๆอ่ะแม่ทำเล็กๆให้อันเนี้ยทำให้และกินนะ แล้วพอเขากินแล้วเขาก็รู้สึกไม่โอเค เขาก็ยิ่งไม่อยากกินนะคะ การกินอาหารเนี่ยมันเป็นศิลปะมากเลยว่าหนึ่งบนโต๊ะอาหารต้องไม่มีความเครียดค่ะ ต้องไม่มีการ บ่นหรือว่าไม่บังคับ
แอบเห็นภาพบ้านตัวเองบ้างบางครั้งนะฮะอารมณ์ไม่ได้จริง
ไม่ใช่วิธีว่าจะต้องแบบว่า อันนี้มีประโยชน์ลูกกินไปเยอะไม่ต้องค่ะ
ๆฮะ
เพราะว่าให้สังเกตครั้งหนึ่งเนี่ยพี่นะเจอกับตัวเองเลย
ครับ
เห็นคน เข็นรถเข็นเนาะ
ครับ
พอถึงเวลาเด็กเขาออกมาแล้วก็นั่งกินอาหารในกะละมังกินผักกินอะไรทุกอย่างเลย โอ้โหไอ้เรานี่แบบประณีตทุกอย่างเนี่ยลูกไม่กินสักอย่าง
<laughs>
เพราะนั้นพอวันหนึ่งที่พี่เริ่มเข้าใจเรื่องของการกินของมนุษย์เนี่ยคือต้องไม่มีความเครียด ต้องกินด้วยความสุข แล้วสิ่งที่ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าให้คุณแม่น่ะกินอาหารให้มีความสุข แล้วไม่ต้องบอกเขาว่ากินอะไรลูกกินอะไร อันนี้กินแล้วดีลูกไม่ต้องเลยค่ะ และยิ่งผักนี่นะคะ ไม่ต้องบังคับเลยค่ะ ให้คุณแม่กินผักให้อร่อยแล้วบอกโอ้โหอันนี้มันอร่อยจริงๆแม่ชอบมากเลยและอย่างไก่นี่นะคะคุณแม่ลองกัดเนื้อไก่แล้วก็เคี้ยวให้เขาดูแล้วก็รู้สึกว่าโหเคี้ยวแบบนี้นะมันอร่อยมากเลยแม่ชอบมากเลยลองกินอย่างมีความสุขให้เขาดูแล้วเดี๋ยวเขาเมื่อไหร่ที่เขาอยากทำตามเดี๋ยวเขาจะกินอาหารได้หลากหลายมากและผักเนี่ยจริงๆมันเป็นเรื่องหลายอย่างเนอะผักเนี่ยมันลงรายละเอียดเยอะมากเลยเรื่องเด็กที่ไม่กินผัก
ครับ ครับ ครับ
แต่กลัวเวลาจะไม่มีเนาะ
ใช่ฮะแต่ว่าพอเห็นภาพแล้วก็ต้องถามกลับแม่เบว่าเวลากินข้าวปกติของเขาเนี่ยเราเป็นการกินแบบ
ค่ะ
หนูกินถึงเวลากินของหนูแล้วหรือเรากินพร้อมๆกันทั้งครอบครัวกินด้วยกัน
ส่วนมากจะกินด้วยกันค่ะ
อืม
กินด้วยกันแต่ว่าคือพอถึงเวลาของเราเขาก็จะไม่กินพอเขาเริ่มเห็นเขาก็จะไม่เอาแล้วหรือว่าเขาจะยอมอดข้าวเคยแบบให้เขาลองดูซิว่าถ้าเขาหิวมากๆเขาจะกินไหมเขายอมอดข้าวไปเลยทั้งวันหนึ่งเพื่อที่จะไม่กินเลยก็ได้
ไม่กินข้าวกับเรา
ใช่ไม่ใช่ไม่กินข้าวกับเราไม่กินข้าวที่มันเราไม่ผสมให้อะค่ะ คือแค่ข้าวกับไข่ก็ไม่เอาแต่เราต้องผสมให้เขาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
ลองใช้วิธีนี้นะคะ เพราะว่าอันนี้ใช้ได้ผลมาหลายคนอ๋อลูกยังไม่หิวเหรอคะงั้นเดี๋ยวแม่วางไว้นะลูกเมื่อไหร่หิวมากินนะ แล้วคุณแม่ก็ลองวางไว้แล้วก็ลองไปทำอย่างอื่นไม่บังคับเขาอะค่ะเดี๋ยวสักพักเขาจะแอบมากินแล้วพอเขาแอบมากินเนี่ย ก็ให้เราแบบเหมือน พอเจอจานข้าวที่เขากินก็แบบดีใจจังวันนี้ลูกกินข้าวอร่อยไหมลูกแล้วก็กอดเขาแค่นี้เองค่ะ
อืม
ไม่ต้องเรียกไม่ต้องบังคับค่ะ ลองดูวิธีแบบนี้นะคะ
เคยทำยังครับ
ยังไม่เคยค่ะ
อ้าวลองดูคุณแม่เบฮะคีย์ที่สำคัญนิดเดียวฮะตอนนี้หมดเวลานะฮะ ทำมื้ออาหารให้เขามีความสุขนี่คือสิ่งที่คุณอาบอก
ใช่ค่ะ
อย่ามีความเครียดในการกินอาหารนะฮะถ้าเขารู้สึกถึงความเครียดเมื่อไหร่อาจจะเจอเหตุการณ์แบบนั้น นะฮะอ่ะวันนี้หมดเวลาจริงๆนะฮะแต่ว่าคุยกำลังสนุกเลยนะครับแม่เบครับแล้วก็เชื่อว่าแม่เบเองเนี่ย น่าจะยังมีเรื่องอื่นๆอีก โอกาสหน้าโอกาสหน้านะครับวันนี้ขอบคุณแม่เบมากที่มาคุยกันครับขอบคุณครับ
ค่ะ
และขาดไม่ได้ขอบคุณครูนาครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ตอนนี้คือรู้สึกว่า เราต้องฟังลูกให้มากขึ้น เราต้อง เข้าใจเขามากขึ้นคิดถึงเขากว่านี้อีกนิดนึงไม่สอนจนเกินไป แล้วบางทีทุกอย่างอาจจะดีขึ้น แต่ต้องลองดูก่อนนะคะ